วันนี้ก็พบกันอีกตามเคยนะคะ จันเจ้าเมืองช้างก็พาพี่ๆมาดูตั๊กแตนปาตังก้าค่ะท่านใดที่กำลังเลี้ยงตั๊กแตนแล้วขาดแคลนหญ้านะคะ เดี๋ยววันนี้จันเจ้าจะมาแนะนำประสบการณ์ที่จันเจ้าเคยให้น้องตั๊กแตนได้กินค่ะ นอกจากหญ้าแล้วก็ใบกล้วยจันเจ้าก็ให้อย่างอื่นตั๊กแตนกินด้วยนะคะ อย่างเช่นในคลิปนี้นะคะ ก็คือต้นนี้เลยค่ะ มีพี่ๆหลายท่านเลยนะคะ สอบถามมาว่ามันคือใบอะไร จันเจ้าก็ไม่รู้จักชื่อ เลยถ่ายต้นให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ อาหารเสริมสำหรับการให้อาหารตั๊กแตนนะคะ ก็อย่างเช่นใบข่อย ใบมะพร้าว ใบไผ่ ใบอ้อย รำหวาน ข้าวสวย สิ่งเหล่านี้นะคะ จันเจ้าเคยทดลองให้น้องตั๊กแตนได้กิน ตั๊กแตนกินดีมากค่ะ ท่านใดที่ขาดแคลนอาหารนะคะ ช่วงนี้ก็สามารถไปซื้อรำให้น้องตั๊กแตนกินได้ รำหวานนะคะ น้องตั๊กแตนกินดีมาก ส่วนข้าวสวยนะคะ ข้าวที่เราหุงสุกแล้วจันเจ้าก็เอามาให้น้องตั๊กแตนได้กิน กินดีมากเลยค่ะ จันเจ้าชอบลองให้น้องตั๊กแตนได้กินสิ่งต่างๆนะคะ แต่ก่อนลองก็ควรดูให้ดีนะคะ ว่าสิ่งที่เราเอามาให้น้องตั๊กแตนกินนั้น ไม่มีสารปนเปื้อนใดๆที่ทำให้น้องตั๊กแตนเราตายค่ะ พี่ๆก็สามารถนำไปปรับใช้ในฟาร์มตัวเองได้นะคะ